มึงสามารถอ่านข่าวอาชญากรรม การฆ่ากันตาย แล้วคนสามารถ สามารถ สามารถเข้าใจง่ายๆแล้วก็ไม่เครียด ทั้งๆที่มันเป็นข่าวที่โคตรเครียดเลย แต่ดร.มัลลิกามึงคือขอโทษนะคะดิฉันขออนุญาต เอ่อไว้อาลัยคนตายและ ขออนุญาตเอาเรื่องนี้มาเล่าและฉันขออนุญาตแสดงความเสียใจกับญาติพี่น้องเขาด้วย แต่ฉันอยากจะให้คดีนี้เรื่องนี้เป็นอุทาหรณ์สำหรับทุกๆครอบครัวเป็นอุทาหรณ์สำหรับ คนในสังคม มีคนขับรถผ่านตรงมอเตอร์เวย์เสร็จแล้วปุ๊บเนี่ยปรากฏว่ามีเงาดำๆคุ้มๆนั่งอยู่ตรงริมทางนั่งแบบ นั่งมืดๆนั่งอยู่ตรงริมทาง เป็นเงาดำๆตะคุ่มตะคุ่มนั่งอยู่ตรงริมทางจากนั้นไอ้รถคันนั้นก็เลยมีความรู้สึกว่าเฮ้ มันมอเตอร์เวย์ขนาดนี้ทำไมถึงมานั่งริมทางเขาเลยกลับรถกลับมาดูปรากฏว่าไอ้จุดที่เงาดำๆคุ่มๆที่นั่งอยู่ตรงริมทางนั้นหายไป ไม่มีใครนั่งอยู่ตรงริมทางเลยจากนั้นปุ๊บผ่านไปเพียงแค่หนึ่งคืนปรากฏก็เห็นข่าวตำรวจได้พบศพ ชายนิรนามผู้หนึ่งซึ่งชายผู้นั้นเป็นบุคคลเดียวกันกับ หนุ่มโรงงานที่ภรรยาได้มีการพยายามตามหานั่นก็คือหายไปและถูก สังหาร เรื่องก็มีอยู่ว่า แล้วไอ้เงาตะคุ่มที่นั่งอยู่ข้างทางที่ประชาชนซึ่งเป็นพลเมืองดีเห็นนั้นน่ะมันคือเงาอะไรทั้งทั้งที่ชายผู้นั้นตายไปได้ประมาณ สองสาม วันวันที่ตำรวจไปพบศพขึ้นอืดแล้ว วันที่ตำรวจพบศพนั้นขึ้นอืดแล้ว มันจะเป็นอะไรไปไม่ได้นอกจากผีเป็นอะไรไปไม่ได้นอกจากผีค่ะ ขณะเดียวกันหลังจากนั้นฉันก็ตามคลิปตามคลิปนั้นต่อไปฉันก็กดตามคลิปนั้นตามไปเรื่อยๆตามไปเรื่อยไปเจอเรวัต ตามคลิปนั้นไปไปเจอเรวัตเรวัตกลิ่นเกษร ไปเจอคลิปเรวัตกลิ่นเกษร กำลังออกรายการโหนกระสือเอ้ยเหินกระแสจากนั้นปุ๊บก็มีผู้หญิงสองคนนั่งอยู่แล้วก็ปิดหน้าจากนั้นเรวัตก็บอกว่า ไปถามผัวเราหรือยังว่าผัวเราเนี่ยมีกิ๊กมีกอยไหมอย่างนั้นอย่างนี้อย่างนี้อย่างนั้นไอ้เรื่องนี้มันจะไปตัดเรื่องชู้สาวออกไปไม่ได้ขณะเดียวกันผู้หญิงคนหนึ่งก็นั่งอยู่ปุ๊บ ทำหน้าอย่างเงี้ยทำหน้า โอ้ยเขาว่าตามคลิปนั้นไป ตามคลิปนั้นไปปุ๊บไปเจอหน้าเรวัตเรวัตก็พูดแบบนั้นจากนั้นปุ๊บ ฉันก็มีความรู้สึกว่าทำไมเวฉันคิดอยู่นะว่าเอ๊ะทำไมเรวัตถึงถามว่าผัวเขามีชู้หรือเปล่าวะแล้วทำไมเรวัตไม่ถามว่ามึงมีชู้หรือเปล่าวะ เออเรวัตเลือกที่จะถามอย่างหนึ่งแล้วก็ไม่เลือกที่จะถามอย่างหนึ่งแต่ฉันเข้าใจว่าโอเคเป็นมารยาทนั่นแหละเพราะว่าพูดต่อหน้าไม่ได้ใช่ไหม จากนั้นมาปุ๊บ จากนั้นมาปุ๊บปรากฏว่าคลิปนั้นต่อตามคลิปนั้นต่อฉันตามคลิปนั้นทั้งวันปรากฏว่า ปรากฏว่าอะไรป่ะ ฉันก็ไปเจอ เออ ชาวชาวเน็ต ชาวเน็ตอะชาวเน็ต ชาวเน็ตไปจับโป๊ะ ชาวเน็ตไปจับโป๊ะ สร้อยข้อแขนซึ่งเป็นทองของอีตัวภรรยาตอนที่ ไปพบศพ และตอนที่เอาผัวใส่ลงศพ ปรากฏว่าเป็นสร้อยอันเดียวกันกับที่ ชายอีกผู้หนึ่ง ซึ่ง พาผู้หญิงคนนี้ไปดูศพแล้วสร้อยเลดข้อมือ เส้นนั้นเนี่ยมันอยู่ใน โซเชียลมีเดียของชาย ผู้ถูกจับ และปรากฏจับมือกุมมือกัน กุมมือกันสูกุมมือกันจังซี่ กำมือกันจังซี่สูกำมือกันจังซี่กำมือกันจังซี่กำมือกันจังซี่เสร็จแล้วกะ เห็นสร้อยเลดเส้นเดียวกัน จากนั้นปุ๊บ โอ้แม่เจ้า ออกทีวีซะเป็นสลตะสาระเลยในที่สุดปัจจุบันนี้นะคะฉันก็ตามคลิปดูตามคลิปดูในที่สุดแล้วคดีนี้สรุปว่ามีการจับชู้ของภรรยา และชู้ของภรรยานั้น เป็นหัวโจกในการเอาเพื่อนมาอีกรวมเป็นสี่คนและสี่คนนั้นก็คือลูกน้องของอู่ซ่อมรถชู้ของภรรยาซึ่งเป็นภรรยาก็คือเป็นคนที่ดราม่าตามหาผัวทั้งคืนตอนตีสามตีสี่นั่นแหละขณะเดียวกันไอชู้รายนี้ปรากฏไปสารภาพกับตำรวจว่า ได้เสียเป็นเมียผัวกับอีตัวของผู้หญิงโดยที่ไม่รู้ว่าอีผู้หญิงมีผัวจากนั้นมารู้อีกทีนึงก็ featuring กันไปแล้วแล้วหลังจากนั้นปุ๊บก็รู้สึกหึงหวงแล้วรู้สึกอยากจะได้เมียเขา something like that ประมาณจังซี่ละ แล้วหลังจากนั้นปุ๊บฉันก็เลยมีความรู้สึกว่าโอ้ดวงเอ้ยดวงทำไมดวงถึงเป็นอย่างนี้โอ้ตายแล้วดวงเอ้ยจากนั้นปุ๊บ จากนั้นปุ๊บปรากฏว่า ฉันก็ดูดูคลิปต่อดูคลิปต่อ พอดูคลิปต่อปุ๊บ จากนั้นปุ๊บปรากฏว่าอะไรปะปรากฏว่าไปจับได้ทั้งคณะจับได้ทั้งคณะก็คือ มีผู้หญิงอีกคนนึง ร่วมอยู่ในขบวนนี้ด้วย กลายเป็นว่ารถที่เอามาจับแล้วฆ่าเขาตายในรถนั่นน่ะปรากฏว่าเป็นรถของคนที่เอามาซ่อมในอู แล้วจากนั้นปุ๊บ สตอรี่ก็มีประมาณนี้ตอนนี้ตำรวจก็ใช้เวลาแค่แป๊บเดียวแล้วก็จับได้หมดเลยนะ ตำรวจใช้เวลาแค่แป๊บเดียวจับได้หมดเลย สรุปเลยก็คือว่า
เอฟ ซี ทุกท่านครับ ลักษณะแล้วเนี่ย ผมก็บอกไปว่าคนร้ายน่าจะอายุ ยี่สิบห้าถึงสามสิบห้า ไม่เกินนี้สามคนขึ้นไปนะครับ ตอนนี้ตำรวจจับคนร้ายได้หนึ่งคนแล้วนะครับ คนร้ายก็ ให้การว่ามีความสัมพันธ์กับ ภรรยาผู้ตาย นะครับ คดีนี้ชื่นชมตำรวจนะครับทำงานกันหามรุ่งหามค่ำนะครับ ทางท่านผู้บังคับการ เป็นตัวหลักเลยนะครับ ที่เข้ามาเร่งรัดและควบคุมคดีนี้ก็ถือว่าเป็นชื่อเสียงของตำรวจนะครับ ที่มีผลงานในด้านบวกนะฮะมีผลงานในด้านบวกขึ้นมานะฮะ ที่เหลือคงจะมอบตัวมั้งครับพวกเด็กๆไม่เคยก่อเหตุนะครับ ก็บอกแล้วว่า <laughs> บอกแล้วว่า พวกคนร้ายมือสมัครเล่นนะฮะ
อะไร ที่ทำให้ คนที่ไม่รู้จักกันสามารถฆ่ากันได้ นั่นคือความหึงหวงอะไรที่ทำให้คนที่ไม่รู้จักกัน จึงสามารถสังหารกันได้ นั่นคือผู้หญิงหนึ่งคน อะไรที่ทำให้ คนที่ไม่เคยเจอกัน สามารถไปอุ้มเขาไปเสร็จแล้วไปสังหารเขาโดยที่คุณไม่รู้จักเขามาก่อนเลย เป็นเพราะชะนีตัวเดียวเลยแล้วที่สำคัญที่สุดอีชะนีเนี่ย ก็ปล่อยให้เขา featuring ไอคนที่ featuring ก็ไม่ใช่ผัวตัว พอ featuring เสร็จแล้วปุ๊บขอโทษนะ อีผู้ชายเนี่ยฉันก็งงกับมันว่ามึงก็ได้ featuring กับมันแล้ว แล้วมึงยังจะไปฆ่าผัวมันทำไมล่ะในเมื่อมึง featuring ไปแล้วและอีขอโทษนะอีดวงคนเนี้ยอีดวงเนี่ย อีดวงเนี่ย มันก็ให้มึง featuring ฟรีๆไปแล้วอ่ะ มึงก็ featuring ตลอดชีวิตยังได้เลยจนกว่ามึงจะเบื่อแต่มึง ไปก่อเหตุ ฆ่าคนบริสุทธิ์ทำไม อีผัวมันนะไม่รู้จักมึงด้วยซ้ำไปแล้วมันไม่รู้ด้วยว่ามึงไป featuring กับเมียมัน ฉันมีความรู้สึกว่าอะไรรู้ป่ะ นอกจากอยากจะด่าอีดวงแล้วเนี่ยยังมีความรู้สึกหดหู่ ในพฤติกรรม ของสถาบันครอบครัว ผู้หญิงอะร้ายกาจมาก แล้วตอนนี้ไม่รู้ว่าผู้หญิงอะสมรู้ร่วมคิดได้ด้วยหรือเปล่าหรือไม่อย่างไรและคนกำลังสงสัยกันหมดเลยและตำรวจก็สงสัยและกำลังเชิญไปสอบปากคำว่าคุณเป็นหนึ่งในขบวนการนี้หรือไม่อันเนื่องมาจากว่าอีคนร้ายเนี่ย ได้บัตร เอ่อคีย์การ์ดเข้าหมู่บ้านได้อย่างไรและขณะเดียวกันอีคนร้ายเนี่ย รู้ได้อย่างไรว่าอีผู้ชายเนี่ยมันจะออกในเวลา เที่ยงคืนแล้วรู้ได้อย่างไรเพราะว่ามันไปล่วงหน้าในหมู่บ้านนั้นแค่สิบหกนาทีเท่านั้นเองแสดงว่ามึงรู้เวลาเข้าออกของอีผู้ชายคนนี้ แล้วมึงรู้เวลาเข้าออกของอีผู้ชายคนนี้จากใคร ในเมื่ออีผู้ชายคนที่ตายเนี่ยมันไม่ได้รู้จักมึงเลยว่ามึงอะเป็นใคร คุณคะฉันกำลังจะบอกว่าอะไรป่ะมันอาจจะเป็นเรื่องผัวเมียนิดนึงนะแต่ฉันมีความรู้สึกว่า มันสามารถที่จะเกิดขึ้นกับ ใครก็ได้ถ้าหากว่าคุณเนี่ยไม่สามารถที่จะระงับยับยั้งชั่งใจกันได้ คุณสามารถที่จะก่อเหตุจากเรื่องขี้ปะติ๋ว featuring เมียชาวบ้านแล้วสามารถกลายเป็นเรื่องที่จะต้องไปตายในคุกบางขวางได้เลย แล้วคนจำนวนมากแล้วคนจำนวนหนึ่งชอบคิดว่า ขอโทษนะคะใช้คำว่าอารมณ์พาไปการฆ่าใครตายเนี่ยเป็นเรื่องเล็กเพราะคิดว่าการเข้าไปติดคุกเนี่ยติดตารางเนี่ยยอมสารภาพเสร็จอีกประมาณสักสิบปีก็ออกมา แต่ คุณคะ ขอโทษนะคะ คดีอื่นฉันไม่รู้แล้วก็อีเรื่องอื่นฉันไม่รู้แต่พอฉันเห็นข่าวเรื่องนี้แล้ว ฉันมีความรู้สึกว่า รู้สึกว่าอะไร ฉันมีความรู้สึกว่า ฉันรับไม่ได้ ตรงพฤติกรรมของผู้หญิง ฉันรับไม่ได้ตรงพฤติกรรมของผู้หญิง คือคุณไม่มีเกียรติมีศักดิ์ศรี คุณปล่อยให้ใครที่ไหนก็ไม่รู้มา featuring คุณ แล้วเขาก็ไปหึงหวงเสร็จแล้วก็ไปฆ่า คนในครอบครัวของคุณเสียชีวิตทั้งๆที่พวกคุณก็ไป featuring กันแล้วคุณไม่ควรจะฆ่าเขาคือปัจจุบันเนี่ย คือเราชอบถามหาจริยธรรมจากคนอาชีพต่างๆแต่ขณะเดียวกัน เราทุกคนที่อยู่ในสังคมเนี่ย คุณก็ไม่ค่อยที่จะคำนึงถึงศีลธรรมที่ตัวเองควรมีและควรเป็น ดังนั้นเนี่ยเวลาคุณเห็นข่าว คุณจะต้อง ไม่ใช่แค่ดูข่าวและจบไปเหมือนดูละครน้ำเน่าและจบไปแต่เรื่องนี้คือสถาบันครอบครัวและเรื่องนี้คือคดีอาชญากรรม เรื่องนี้คือคดีอาญาฆ่ากันตาย คืออีผู้ชายคนเนี้ยมันไม่สมควรตายเลยแม้แต่นิดนึงเพราะมันไม่รู้จักไอ้คนฆ่าด้วยซ้ำอ่ะ ไอ้คนฆ่ากับคนตายมันไม่รู้จักกันเลยอ่ะ แต่ว่าอีผู้หญิง ดวงดวงคนหนึ่งคือไม่อยากจะพูดคำว่า ไม่อยากจะพูดคำว่าผู้หญิงดวงทองเนาะ อีผู้หญิงดวงดวงทองคนอีผู้หญิงดวงทองคนหนึ่งอ่ะ เฮ้ยนี่ฉันจะบอกพวกเธอให้อย่างหนึ่งนะ มันเหมือนกับตอนนี้ข่าวเรื่องเกี่ยวกับความดวงทองเนี่ยมันเกิดขึ้นเยอะมากแม้กระทั่งวงการนางงามวงการนางงามก็ดวงทองเหมือนกันนั่นก็คือว่าไปเอาผัวตัวเออไปเอาผัวเขามาเป็นผัวตัว แล้วก็ featuring กันโดยที่ไม่ใส่ถุงยาง ก็เลยไปได้ผัวคนอื่นเขาซึ่งเป็นพ่อของลูกอีกสองคนมาเป็นผัวตัวแล้วอ้างว่าอีเนี้ย ตัวเองไม่ได้เป็นเมียน้อยทั้งๆที่มึงอะเมียน้อย เรื่องพวกนี้สอนให้รู้ว่าอะไรเรื่องพวกนี้สามารถที่จะไปสอนลูกสอนหลานคือพูดตรงๆเลยนะคุณเรื่องพวกนี้ประมาทไม่ได้เรื่องพวกนี้สามารถที่จะสอนคนในสังคมสอนลูกสอนหลานในสังคมได้ว่าเฮ้ยเวลามึงโตอ่ะอย่าคัน เวลามึงผ่านวัยรุ่นกำลังจะผ่านความเป็นแตกเนื้อสาวเวลามึงอะไรก็ตามแต่เวลามึงใช้ชีวิตอ่ะมึงมึงไม่อยากจะพูดคือไม่รู้จะพูดยังไงคือเวลามึงมีจริตดวงทองอ่ะมึงอย่าคันมึงอย่าคันจนกระทั่งแบบ ลืมเรื่องศีลธรรมอ่ะ เพราะว่าจากการที่มึงคันเนี่ยมันทำให้เกิดปัญหาใหญ่นั่นก็คือมีคนฆ่ากันตาย แล้วได้ข่าวมา ฉันเห็นข่าวเยอะมากเลยนะ ทุกคนชอบไปโทษผู้ชายโทษผู้ชายโทษผู้ชาย โทษความ โทษผู้ชายทุกคนชอบแบบเอ้ยผู้ชายมันอย่างนั้นผู้ชายมันเจ้าชู้ชอบโทษผู้ชายแต่จริงๆแล้วคือความดวงทองกับความคันเนี่ยมันอยู่ในตัวผู้หญิงด้วยเช่นเดียวกัน แล้วปัญหาสังคมทุกวันนี้มันเกิดจากความคันทั้งนั้นเลยอ่ะ ขอโทษนะเวลาฉันพูดอาจจะไม่สุภาพนิดนึงนะ แต่ฉันพยายามที่จะสรรหาคำพูดให้ให้มันดูดีที่สุดแล้วนะเนี่ยฉันมีความรู้สึกว่าเฮ้ย เฮ้ยผู้หญิงทั้งประเทศเฮ้ยผู้หญิงผู้หญิงค้ามึง ผู้หญิงค้ามึง กระเทยอ่ะเขายังมีเกียรติและศักดิ์ศรีเลยพวกมึงเนี่ยเป็นผู้หญิงพวกมึงจะต้องไม่ดวงทองแล้วเวลาคันเนี่ยมึงแค่ มึงแค่เกา เวลาคันมึงแค่เกาแต่มึงอย่าไปเอาผัวชาวบ้านเนี่ยมันเป็นผัวตนเวลาคันเนี่ยมึงแค่เกาอย่าแต่มึงอย่าเอาผู้ชายคนอื่นเนี่ย มาแก้คัน เออกูไม่รู้จะพูดยังไงให้มันดูดีกว่านี้แล้วนะแต่ฉันมีความรู้สึกว่าเฮ้ย เรื่องพวกนี้มันไม่ใช่เพียงแค่เรื่องเกี่ยวกับ ผู้หญิงผู้ชายแล้วมันจบไม่เช่นนั้นมันจะไม่มีอุทาหรณ์ไม่เช่นนั้นแล้วมันจะมีบรรทัดฐาน ผู้หญิงต้องทำตัวอย่าดวงทอง อีผู้ชายเนี่ยนะ มัน อีผู้ชายเนี่ยนะมัน มันมันจะสันดานอย่างไรก็ตามแต่แต่ถ้าเกิดผู้หญิงเราไม่ดวงทองเนี่ยนะ มันจะไม่เกิดปัญหาใหญ่ตามมาไม่ว่าจะเป็นเรื่องปัญหาการฆ่ากันตายหรืออะไรก็ตามแต่ดังนั้นดร.มัลลิกาจะสอนอะไรกูจะสอนสุขศึกษาจะสอนสุขศึกษาว่าเวลาคันมึงก็ต้องทำยังไง และเวลามึงเนี่ยไป featuring กับผัวชาวบ้านมึงต้องใส่ถุงยางด้วยมึงอย่าปล่อยให้ท้องแล้วไปเอาผัวชาวบ้านซึ่งเป็นลูกเป็นพ่อของลูกชาวบ้านเขาอะมาเป็นพ่อของลูกตัวเอง แบบนั้นอะ มันควาย และง่าย ความง่ายเนี่ย มันเป็นบ่อกเกิดของปัญหาอย่างหนึ่ง ความง่ายอ่ะมันไม่มีเกียรติมีศักดิ์ศรี ความง่ายมันได้แค่เขียดกับสังกะสีมึงเข้าใจที่พูดนี้ไหม มีคนเขียนบอกว่าเวลาคันให้หนีบไว้ <laughs> มึงช่วยหนีบไว้หน่อยเวลา แล้วผู้หญิงปัจจุบันเนี้ย หมอศัลยกรรมมีทุกคลินิก จากที่มันไม่เคยโดน featuring และปรากฏมันไปทำสกรรมศัลยกรรมเสร็จปรากฏมันสวยขึ้นพอสวยปุ้นพอสวยขึ้นปุ๊บปรากฏอยากลองของอยากใช้งาน พออยากใช้งานปุ๊บปรากฏไป featuring ผัวชาวบ้านทีนี้ชิบหายเลย เข้าใจปะเวลาหน้าเหียกเนี่ยไม่โดนของ ทีนี้ เวลาไปทำศัลยกรรมเสร็จไปเกาหลีกลับมาหน้าสวยทีนี้อยากลองของมันจะมีคนประเภทอย่างเงี้ยเข้าใจปะฉันที่พูดเนี่ยอย่าหาว่าฉันเนี่ยนะไม่ไว้หน้าศักดิ์ศรีสตรีด้วยกันหรืออะไรนะแต่ฉันมีความรู้สึกว่าไอ้สตรีด้วยกันนี่แหละตัวดี จากกรณีคดีเนี้ย สตรีตัวดีนี่มันจับมือชู้เนี่ยจับมืออย่างนี้เลยอ่ะ ฉันไม่รู้ว่าไอ้มือนั้นน่ะมือเธอหรือเปล่านะแต่ว่าอีตัวชู้เนี่ยมันโดนจับแล้วมันสารภาพ ว่ามึงให้มัน featuring อีดวง อีดวงคะอีดวงมึงอะให้มัน featuring มันไปสารภาพกับตำรวจว่ามึงอะให้มัน featuring แล้วมันก็เลยเกิดความรักความหลงความหึงความอยากได้อยาก อยากครอบครอง คือมัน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  featuring แล้วมันติดใจมึงอะ มัน featuring แล้วมันติดใจเมียชาวบ้านมัน featuring เสร็จมันติดใจ แต่มันไปอ้างกับตำรวจแบบนี้แล้วมันไปอ้างกับตำรวจด้วยว่า มึงอะไปหลอกมัน ว่าอยู่กับพ่อกับแม่อยู่กับพ่อ จริงๆคือมึงอยู่กับผัว อีผู้ชายหนุ่มโรงงานนั่นน่ะมันขยันทำงานมันไม่สมควรตายเลยดึกดื่นค่อนคืนมันขี่มอเตอร์ไซค์ไปเพื่อที่จะต้องขึ้นรถโรงงานไปนิคมอุตสาหกรรมอ่ะ คือฉันเนี่ยมีความรู้สึกว่าสังเวชใจสังหรณ์คือฉันมีความรู้สึกเขาไม่ควรตายเพราะว่าเพราะฉันมีความรู้สึกว่าไอ้คณะที่ฆ่ากับไอ้คนตายไม่ได้รู้จักกันเลยอ่ะ แต่อีดวงทองอ่ะมึงรู้จักไอ้คนฆ่า เข้าใจยัง ถ้าเรื่องนี้จะเป็นเรื่องธรรมดาปกติก็ต่อเมื่อผู้ชายอ่ะ ทะเลาะตบตีกันเพื่อแย่งผู้หญิงก็เลยพลาดพลั้งฆ่ากันตายอันนี้กูจะไม่ว่าเลยเพราะมันสามารถที่จะเกิดบันดาลโทสะกันได้ เวลาพวกมึงแบบไปแย่งผู้หญิงกันอะ แต่ขณะเดียวกันอีเนี่ยไอ้คนตายอะมันไม่ได้รู้จักไอ้คนฆ่าเลย และไอ้คนที่ไปช่วยคนฆ่าเนี่ย ก็ไม่ได้รู้จักไอ้คนตายด้วย เพราะฉะนั้นเรื่องนี้ดวงทอง ดวงทองทุกคนพี่จะสอนน้องนะคะว่าเป็นผู้หญิงอะ อย่าดวงทอง เมื่อไหร่ที่ พวกเธอทำนิสัยดวงทองเธอจะสร้างปัญหาให้กับสังคมเธอจะสร้างอาชญากรให้กับสังคมเธอจะสร้างอาชญากรรมให้กับคุกและเรือนจำเธอจะสร้างปัญหาให้กับเด็กที่เติบโตมาโดยกำพร้าพ่อแม่เธอจะสร้างปัญหาให้กับสังคมมากมายดังนั้นเนี่ยเวลามึงจะดวงทองมึงจงระงับความคันด้วยการเกาด้วยตัวเอง ไม่เช่นนั้นมึงจะก่ออาชญากรรม เข้าใจที่พูดนี้ไหม เข้าใจยากไหมไม่เข้าใจยากเนาะ เพราะว่าอะไรปะเพราะว่าคนในสังคมอ่ะ คนในสังคมอ่ะพูดตรงๆคือเวลาคุณเห็น เวลาคุณเห็น อะไรต่างๆเนี่ยมันถึงมีคดีฆ่าข่มขืนเยอะแยะมันถึงมีคดีข่มขืนเยอะแยะนะคือเวลาคุณเห็นอะไรกลางท่ากลางทางเวลาคุณเห็นอะไรเนี่ยบางทีเนี่ยความดวงทองมันเกิดขึ้นได้ตลอดเวลาขณะเดียวกันผู้ชายเนี่ยความเร็วความ ผู้ชายต้องเรียกว่าอะไรวะ ความผู้ชายเนี่ยในการหื่นขึ้นมาเนี่ยมันก็สามารถที่จะมีได้ตลอดเวลาแต่ว่าอาการหื่นมันสามารถที่จะระงับยับยั้งได้ ด้วยการไป เข้าห้องน้ำซะ ไปเข้าห้องน้ำ มึงก็ไปเข้าห้องน้ำซะแล้วมึงก็ฉี่ทิ้งซะ นะ มึงสามารถระงับยับยั้งได้แล้วมึงจะได้ไม่ก่อเหตุอาชญากรรม ส่วนผู้หญิงเนี่ย เวลามึงดวงทองขึ้นมาเมื่อไหร่นะมึงไม่ต้องไปลองของกับ มึงก็ไป ไปเข้าห้องน้ำแล้วก็เกา <laughs> โอเคคดีนี้มันมันฉันมีความรู้สึกนะว่าเมื่อไหร่คดีลักษณะอย่างเงี้ยคือคดีลักษณะอย่างเงี้ยมันเยอะมากนะ แล้วเมื่อไหร่มันก็จะมันก็จะมีแต่ข่าวประเภทอย่างเงี้ยแล้วขอโทษนะคือฉันไม่เข้าใจว่าคนเราสามารถที่จะ ประหัตประหารคนได้โดยที่เอาไปทิ้ง แล้วมึงคิดว่าคนอื่นไม่รู้อย่างเงี้ยเหรอ อะไรที่มึงคิดว่ามึงจะสามารถหลบหนีคดีได้ทั้งๆปัจจุบันนี้กล้องวงจรปิดเป็นสับปะรดหมดเลย ไม่ไม่ว่าจะเป็นที่ไหนมึงอย่าว่าแต่กล้องวงจรปิดเลย คืออะไรที่คุณคิดว่าคุณสามารถประหัตประหารคน เหมือนผักเหมือนปลาเสร็จแล้วก็ทิ้งไป โดยที่ไม่มีใครรู้โดยเข้าใจไปเองว่าจะไม่มีใครจับคุณได้อะไรที่ทำให้คุณคิดอย่างนั้น อะไร เอองงว่ะ นะโอเคค่ะนี่คือเป็นข่าวอาชญากรรมที่ขออนุญาตเล่า นะให้ทุกคนฟังนะคะเพราะฉะนั้นเนี่ยดังนั้นเนี่ย ดังนั้นเนี่ยนะคะ อย่าดวงทองจบ นะส่วนผู้ชายก็คือว่าอย่าหื่นกรวย อย่าหื่น นะถ้าเกิดระงับความหื่นไม่ได้เนี่ย นะ ก็เข้าห้องน้ำซะแล้วก็ฉี่ทิ้ง นะเออนั่นแหละอย่าให้ดร.มัลลิกาต้อง ลุกขึ้นมาใช้มูลนิธิมัลลิกาเพื่อประชาชนร่างกฎหมายเสนอ กระทรวงหรือเสนอสภาเพื่อให้ไปตัด ไอ้ท่อนทองของพวกเธอนะไอ้พวกที่ข่มขืน ข่มขืนเด็กข่มขืนแล้วฆ่าหรือไอ้พวกคดีข่มขืนทั้งหลายเนี่ย เนี่ยกูกำลังร่างกฎหมายอยู่ร่างไม่เสร็จสักทีเนี่ย คดีข่มขืนเอาไปตัด ไม่ต้องเอาไปประหารหรอกตัดแม่งเลย ตัดทิ้งเลยให้มันให้มันกุดให้มันกุดเลยให้มันกุดกระโดโกเลยให้มันกุดกุดกระดุนเลยกุดกระดุนไปเลยให้มันกุดกระดุนไปเลย ข่มขืนตัดทิ้งข่มขืนตัดทิ้ง พุ่งดีนักพุ่งดีนักอ่าพุ่งใช่ไหมอ่ะพุ่งตัดทิ้งเลยไอ้พวกนี้มันต้องเอาไปตัดทิ้ง ตัดทิ้งสิฉีดฟอไม่สะใจตัดทิ้งมันเลย เงี้ยเป็นต้นนะ แล้วแล้วดรจะร่างกฎหมายผู้หญิงที่ดวงทอง แล้วก็ใช้ไปเรื่อยเปอะเปื้อนเนี่ย แล้วจะร่างกฎหมายเพื่อที่จะจัดการยังไงไอ้พวกผู้หญิงที่ไป featuring กับผัวชาวบ้านอะไรพวกเนี้ยโอ้ยมีกฎหมายแล้วไง มีกฎหมายแล้ว นั่นก็คือ ฟ้องเป็นชู้เรียกค่าสินไหมได้ทีละสองล้านสามล้านสี่ล้านล่าสุดเขาเรียกกันได้แล้วสองล้านที่ลพบุรีเรียกได้สี่ล้าน เพราะฉะนั้นอีผู้หญิงที่มาไปเป็นน้อยเขาอะนะส่วนใหญ่มันไม่ค่อยมีเงินหรอก หรือบางคนมันมีเงินมันก็จะต้องเสียสี่ล้าน เออเขียนกฎหมายให้โบกปูนทับดวงทองไปเลยได้ไหม <laughs> เขียนกฎหมายเอาโบกปูนทับไปเลย <laughs> ผู้หญิงกับผู้ชายเท่าเทียมของผู้ชายก็ตัดของผู้หญิงก็โบกทับ พวกเธอนะคิดได้นะ เออ เขาไม่ได้จดทะเบียนฟ้องได้ไหมคะฟ้องได้ ฟังนะ กฎหมายนี้สามารถฟ้องได้ที่ศาล ครอบครัว ศาลเยาวชนและครอบครัวกลาง และศาลเยาวชนและครอบครัวกลางเนี่ยมีทุกจังหวัด เป็นพระราชบัญญัติ เพื่อที่จะทำรงรักษาไว้ซึ่งสถาบันครอบครัว ใครก็ตามที่สถานะเป็นชู้ ไม่ว่าไม่ว่าจะเป็นผัวหรือเป็นเมียก็ตามนะ ไม่ว่าจะเป็นผัวหรือเป็นเมียก็ตามนะ สามารถไปฟ้องเรียก ทั้งคดีอาญาและเรียกค่าเสียหายทางแพ่งฟ้องเลยเพราะว่าศาลนี้จะไม่เหมือนกับศาลอาญาแล้วจะไม่เหมือนกับศาลแพ่งแต่เป็นศาลครอบครัวและเยาวชนกลางเขาจะทำนุบำรุงซึ่งสถาบันครอบครัว รวบรวมพยานหลักฐานอะไรต่างๆแล้วถ้าถึงแม้ว่าเมีย กับผัวเขาเนี่ยไม่ได้จดทะเบียนกันก็ตามแต่สังคมรับรู้ว่าเขาอยู่ด้วยกันแต่พ่อแม่รับรู้ว่าเขาอยู่ด้วยกันแต่เขามีลูกมีเต้าด้วยกัน อันนี้ก็ถือว่าเป็นครอบครัว คำว่าครอบครัวเนี่ย มันคือสังคมรับรู้กับการมีลูกมีเต้าด้วยกัน โดยที่ไม่ต้องมีทะเบียนสมรสก็ได้ ดังนั้นกรณีอีนางงามนั่นน่ะถ้าเกิดเมียหลวงฟ้องว่ามึงเป็นชู้ผัวกูจะต้องจ่ายเงินให้กูสี่ล้านสามารถฟ้องได้เลย สามารถฟ้องได้เลย และหลังจากฟ้องแล้วเราไม่เอาผัวมาแล้วใช่ไหมเราก็ไปฟ้องผัวอีกคดีหนึ่งข้อหาว่าคุณจะต้องเลี้ยงดูลูก คุณจะต้องเลี้ยงดูลูก จ่ายรายเดือนในการเลี้ยงดูลูกเลี้ยงดูลูกนั้นเดือนละเท่าไหร่เดือนละห้าหมื่นเดือนละแสนลูกลูกสองคนส่วนใหญ่ศาลจะให้เลี้ยงดูเดือนละห้าหมื่นหรือเดือนละสามหมื่นถ้าลูกสองคนก็เดือนละ หกหมื่น ผู้ชายต้องจ่ายตลอดชีวิตลูก จนกว่าจะบรรลุนิติภาวะส่วนกรณีของชู้ ฟ้องแล้วต้องจ่ายเป็นก้อน กฎหมายนี้มีมาตั้งแต่สมัยรัฐสภายุคนายกรัฐมนตรีชื่อ อภิสิทธิ์เวชชาชีวะ ผู้ซึ่งเสนอร่างและร่วมแก้ไขและเขียนกฎหมายฉบับนี้คือสส ประชาธิปัตย์สสประชาธิปัตย์ อย่างเช่นพวกดร.รัชดาธนาดิเรกอะไรพวกนี้เขาเป็นคนร่างกฎหมายนี้แล้วก็ผ่านสภาแล้วก็นำไปประกาศใช้ในราชกิจจาและกฎหมายฉบับนี้ใช้มานานแล้วเพียงแต่ ส่วนใหญ่ผัวเมียไม่ค่อยจะฟ้องร้องกันและส่วนใหญ่เมียเนี่ย ก็ไม่ค่อยรู้ว่าผัวมีชู้ และขณะเดียวกัน ไม่ค่อยรู้เรื่องกฎหมายก็เลยไม่รู้ว่าจะต้องทำอย่างนี้มันได้ ไหนๆก็ไม่ได้ผัวคืนแล้วมึงก็ไปฟ้องอีชู้นั่นแหละ ได้เงินสองล้านสามล้านสี่ล้านสบายๆดังนั้นสตรีทั้งหลายเวลามึงดวงทองอะนะเวลาดวงทองอะมึงดูด้วยว่าผู้ชายเขามีลูกมีเมียหรือเปล่ามึงอย่าดวงทองไม่ใช่ว่าแม้ตัวเอง สวยแล้วมีความรู้สึกว่ากูจะเอาผู้ชายคนไหนมาก็ได้หมดอยู่ในกำมือ มึงอย่าดวงทอง บางคนชอบใช้ความสวยอย่างฟุ่มเฟือยบางคนชอบคิดว่าสวยแล้วสามารถที่จะดวงทองได้ บางคนชอบบริหารเสน่ห์ เพื่อที่จะทดสอบความดวงทองของตน ซึ่งไม่ถูกต้อง สังคม มันต้องมีศีลธรรม ถ้าเราสามารถที่จะเรียกร้องให้อาชีพทุกอาชีพมีจริยธรรมได้มึงต้องเรียกร้องตัวตนของพวกมึงด้วยว่ามึงต้องมีศีลธรรมด้วยเช่นกัน และจำไว้ ว่าถ้าเกิดว่า เราซึ่งเป็นพลเมือง ไม่มีศีลธรรมเสียแล้วอ่ะ มันจะตามมาซึ่งปัญหามากมาย จากที่ไม่มีศีลธรรมจะกลายเป็นปัญหาอาชญากรรมทันทีไง โอเคนะคะ อยากจะเล่าเท่านี้แหละสำหรับกรณีนี้ ส่วนกรณีเมียหลวงของนางงามท่านนั้นทราบใช่ไหมคะว่าสามารถในการที่จะไปฟ้องชู้ได้ ทีนี้เข้าใจหรือยัง เข้าใจอะไรคะดร.มัลลิกาเข้าใจว่า ความดวงทองอ่ะมันไม่ได้แยกแยะอาชีพ จะเป็นดาราจะเป็นนักร้องจะเป็นนางงามจะเป็นอะไร จะเป็นประชาชนธรรมดาจะเป็นสตรีธรรมดาจะเป็นผู้บริหารหรือจะเป็นอะไรเวลามันจะดวงทองขึ้นมาเวลาจะคันขึ้นมา มันก็ดวงทองได้ทั้งหมด สามารถดวงทองได้ถ้าเกิดขาดจริยธรรมขาดศีลธรรม เข้าใจใช่ไหมคะความดวงทองไม่เข้าใครออกใครและความคันก็ไม่เข้าใครออกใครมันไม่เลือกอาชีพ ไม่ได้พูดถึงใครนะคะไม่ต้องดราม่าและไม่ต้องดิ้น และไม่ต้องออกตัวแล้วอีพวกเจ้าของค่ายอ่ะไม่ต้องออกตัวนะคะ เจ้าของค่ายไม่ต้องออกตัวค่ะเจ้าของค่าย เจ้าของค่ายของคุณดวงทองทั้งหลายคุณไม่ต้องออกตัวนะคะเพราะถ้าเกิดมึงออกตัวเมื่อไหร่เนี่ยค่ายมึงอะเยอะเลย ค่ายมึงอะเยอะเลยไอตัวคันน่ะเยอะมากค่ายมึงอะ อย่าออกตัวนะคะ อย่าออกตัว และที่สำคัญที่สุดนะคะ เวลาขึ้นเวทีนางงามอันนี้ต้องไม่ได้ขอแนะนำนะคะเวลาขึ้นเวทีนางงามเนี่ย ไม่ต้องถามหรอก เรื่องเกี่ยวกับว่า ทัศนคติทางการเมืองอย่างไรอ่ะ ช่วยถามดีกว่าว่า ศิลธรรมสำคัญไหม ในการผดุง สังคมประเทศชาติ จริยธรรมจะต้องทำอย่างไรในการที่จะผดุงสังคมและประเทศชาติ มึงถามคำถามนางงามมึงถามแบบนี้ดีกว่ามึงอย่าถามเลยว่ามึงเลือกพรรคไหนเพราะว่ายังไงพวกมึงก็ ฉาดสีส้มทั้งทั้งคณะอยู่แล้วอ่ะ คณะมึงอ่ะลิเกสีส้มทั้งคณะเลย มึงจะถามทำไม เพราะคำถามมึงลำเอียงมากอยู่แล้ว เพราะค่ายมึงลำเอียงมาตั้งแต่ต้นเลยมึงดูหน้าผากกูก็รู้แล้ว เพราะฉะนั้นเวลามึงตั้งคำถามอ่ะมึงตั้งคำถามดีกว่าว่า เมื่อไหร่ที่คุณชนะเป็นนางงามคุณจะให้ เยาวชนและสังคมไทยมีศีลธรรมอย่างไร และคุณจะเป็นต้นแบบของศีลธรรมอย่างไรคุณจะเป็นต้นแบบของการมีจริยธรรมในสังคมอย่างไรและสังคมสามารถในการที่จะอยู่กันโดยที่จะรักษาไว้ซึ่งพฤติการที่มีศีลธรรมอย่างไรมึงถามอย่างนี้สินางงามถึงจะมีคุณภาพไม่ใช่ว่าดวงทองกัน